ให้ตัวที่คนอย่าไปสนใจกับไอ้ตรงนี้นะว่ามันเป็นเอวเป็น เดี๋ยวเราทำเกมให้เยอะๆแต่ในช่วงนี้ไม่ว่าเพราะต้องทำการบ้าน กับบ้านจริงไหม ไปสมุดเลย150หน้า ทำผือ นี่ไงไงผลนี้ ไม่เคยทำเกม ใครรู้จักยี่ห้อนี้มั่ง มันช็อกโกแลตแอลมอนด์อร่อย รู้จักก็ ช่อง สีน่าจะชอบแล้วแบบเนี้ย ไงจะเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วก็ แม่แอลมอนด์อยู่ไหม เข้าไปไม่ โดนแม่แอลมอนด์เต็มๆ ก็กวางตาเบียบ ใครรู้จักอันนี้มัน มันไม่ได้ใช้ไก่แกะหรอก จานมันจะแบบนี้ แล้วก็ ไส้นี้อันนี้จะมีไส้อยู่แล้วเจ้าแต่หวานเกิน เราชอบกินช็อกโกแลตที่มีเม็ดแอลมอนด์อยู่ข้างในแต่อันนี้มีไส้อะไรเจ้ามันเคี้ยวมันอีกอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวแข็งเนี่ย กัดเข้าไปกับฟันหลุด ฟันโยกเรียบร้อยแข็งจริงเลย ตอนนี้ค่ะให้ดู หนังได้ตาอันไหนล่ะ แต่อันนี้นะ ไปอีกคน แบบตาเศร้าอันนี้คือตาโกรธอันนี้คือเราทำมาใหม่อันนี้คือหน้าตายิ้มอันนี้คือแบบว่า อันนี้คือ ตาปกติเลยเนี่ย ช่วงนี้เราไม่ค่อยวาดรูปแต่ก็วาดรูปอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมา แบบ